สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะคะ ไผ่ใช้ลำค่ะ อีกหนึ่งสายพันธุ์เลยที่มีเนื้อไม้ที่แข็งแรงนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะนิยมนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ลำต้นตรงเลยค่ะ สวยเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ตัวนี้ของทางสวนก็ มีเป็นแบบกิ่งตอนนะคะ ชำถุง ตัวนี้ต้องรอให้รากแข็งแรงสมบูรณ์ก่อนนะคะ แล้วก็มีแบบขุดเหง้าชำถุงนะคะ ตัวนี้ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์แล้วค่ะ สำหรับพี่ๆที่อยู่ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ สามารถเข้ามารับต้นพันธุ์ได้นะคะ เพราะว่าทางสวนทำไว้อยู่ประมาณความสูงของเขาจะอยู่ที่เมตร กว่าๆนะคะ ลำสวยเนื้อไม้ดีเลยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ที่ยังมีแป้งอยู่ก็คือหน่อของปีนี้เลยนะคะ สังเกตตัวนี้จะลำใหญ่ สนใจต้นพันธุ์สอบถามได้ค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ